อ้าว ขณะนี้เวลาบ่ายโมงกว่าๆ ฝนกำลังตก นั่นละ ตกมาแน่ ข้าวสิได้ซื่น ข้าวกำลังสิตายหมดแล้ว อ้าว สิได้ซื่นขึ้นมาอีก ได้โดนเติบอยู่ดอก คันตกส่ำนี้ก็สิได้ยืดอายุยาวไปอีกโดนอยู่ เอาให้ได้กินข้าวกินน้ำแน่ ตกมา ตกมา ฟ้าฝนเอ้ย เอาดีอยู่ ฝนตกมื้อนี้บ่มีลม บ่มีฟ้าฮ้องฟ้าเหลี่ยม ตกงามอยู่ ตกงามอยู่ ตกกะบ่แฮงกะด้อดอก ตกธรรมดา ตกธรรมดา คันตกโดนกะน้ำกะสิโหงอยู่ นกพิราบเกาะหลังคาอยู่พุ้น ฝนตกนกคือไปเกาะหลังคา ไปอาบน้ำบ่ ขณะนี้กำลังอยู่โรงเรียน ฝนตกงามคัก งามคัก อันนี้ด้านหลังโรงเรียนนี่ ด้านหลังโรงเรียน ฟ้ามืดฟ้าครึ้ม ด้านหลังโรงเรียน ทางเข้าไปในหมู่บ้าน ถ่ายเข้าไปในบ้าน ในบ้านก็ตกคือกันนะ ตกลงมา ฝนเทลงมา เว้าเรื่องหญ้านี่งามโพดละ คันบ่ตกมาหญ้าก็บ่ตาย แต่ว่าข้าวสิตาย คนสิบ่ได้ไปกิน คนสิบ่ได้กินข้าว ตกลงมา ตกลงมา ตกเรื่อยๆ ตกส่ำนี้ แต่ว่าตกเรื่อยๆ ก็สิโอเคอยู่ อันคันน้ำนั่น คันฝนตกจั่งซี้ก็เข้านี่ อย่าไปเข้าหม่องอื่น เปียก